ดูครับเต็มไปด้วยต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์อยู่ที่ แยกราชประสงค์นะครับผมนะคลิปนี้พาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ วันนี้วันที่สามสิบธันวาคมนะครับผมก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศ กลางกรุงเทพนะครับผมช่วงนี้ใกล้ ปีใหม่นะพรุ่งนี้ก็จะเข้าดาวแล้วทุกคนนะก็ บรรยากาศคลึกครื้นมากครับผม นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นชาวต่างชาติครับเยอะมากๆครับผม ก็รอข้ามถนนกันนะครับส่วนก็จะ ข้ามถนนไปตรงศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณนะครับผม ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะสวัสดีก่อนล่วงหน้า หนึ่งวันนะครับผม นะครับ ก็ถ้ากลับบ้านก็ขอให้เดินทางอย่างสวัสดิภาพครับผม กรุงเทพก็ถือว่ารถยังเยอะเหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนไปนะครับผมรถยังเยอะอยู่นะช่วงวันที่สามสิบนะครับผม นะครับข้างบน ข้างบนสกายวอล์คครับผมก็มีผู้คนเดินเยอะนะครับผมข้างบนจะเยอะกว่าข้างล่างอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าข้างบนจะเป็นทางเดินที่ผู้คนเดินแบบสะดวกสบายนะ เห็นไหมครับผมเวลาผู้คนข้ามถนนนี่จะแบบโอ้โหอลังการมากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติครับ นะครับก็รอ อ่าข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะครับผมนะ นะครับ ดูครับเต็มไปด้วยต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น โรงแรมเอราวัณแบงคอกนะครับผม เป็นโรงแรมหกดาวเลยนะครับ นะครับก็จะมีพี่ตำรวจนะครับผมมา ระบาย การจราจรนะครับผมนะ นี่นะครับบรรยากาศอยู่ที่ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณนะครับผม ผู้คนเต็มนะครับ ผู้คนมาเต็มเลยนะครับผม จะสังเกตว่า ช่วงนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะจริงครับผม เดินแทบไม่ขาดสายเลยนะครับ สมกับเป็นเมืองการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกจริงๆครับโล ประดับไฟอย่างสวยครับ ที่นี่ศูนย์ที่ที่จุดเนี้ยศูนย์พาทุกคนมาชมประมาณสองครั้ง แล้วนะครับ โอ้โห มาทีไรก็ ไม่เบื่อครับเอาเอาเอาจริงๆอ่ะผมพูดจากใจนะผมศูนย์ไม่ได้เบื่อนะที่แบบว่าแบบมาเดินแบบนี้อ่ะทุกคน เพราะว่ากรุงเทพมหานครอ่ะ แบบเขาไม่ได้อยู่จุดเดิมอ่ะเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะทุกคนนะก็เลยแบบไม่ทำให้ศูนย์เบื่อแล้วก็ไม่ทำให้นักท่องเที่ยวเบื่อด้วยนะครับผม นะ แล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเทศกาลเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเทศกาลของประเพณีของของไทยเองนะครับผม แล้วก็ประเพณีของต่างชาติไทยก็นำมาจัดนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวศูนย์จะเข้าไปอุโมงค์นะแต่หลายคลิปศูนย์ไม่ได้เข้าไปนั่นเองนะครับผม คลิปนี้ขอเข้าไปชม
นิวเปลี่ยนท่าหน่อยนิวเปลี่ยนท่าหน่อย
นะครับก็ ต้องเข้าทางนี้กันทุกคน คนเยอะครับ อยากจะเข้ามาตั้งนานแล้ว นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน สว่างไสวซะเหลือเกินนะครับ ไปต้องออกทางเดิม นะครับผมมีผู้คนมาถ่ายรูปเยอะ นี่ครับยังดูยังสวยครับผม นี่คือ ช็อปของหลุยส์วิตตองนะครับ ไปเดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยๆครับผม จุดนี้ก็มี เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็วัตสันนะครับผมที่ทางขึ้นทางลงของ บี ที เอส ชิดลมนะครับผม โอ้มีล็อกช็อปด้วย แล้วก็มี อเมซอน แล้วก็จุดนี้ ครับผมจุดนี้เป็น ลานจอดรถ แล้วก็จุดนี้มีอะไรก็ไม่รู้อยู่
อย่างอีกสมัครลี
สวัสดี นี่ครับ นะครับต่างชาติครับผมเอาลูกขึ้นขี่คอ จะเห็นได้เลยว่าผู้คน เดินอย่างไม่ขาดสายจริงๆครับ นี่นี่นี่เป็นถนนชิดลมนะครับไม่ใช่ถนนเพลินจิตอ่า นะ บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม ครับ บี ที เอส ครับผม เนาะ ช่วงนี้ คึกคักเนาะ เดินแบบไม่ขาดสายเลย
คนเยอะมากอย่างกระต่อแถว
ใช่
แต่ก็เดินได้เรื่องนะแต่ฝั่งตรง เขาก็เปิดไฟเหรอ
ได้ได้ก็ก็ก็ขึ้นทางนี้ก็ได้เนี่ย ก็สวยอยู่นะ
ก็เปิดไฟกัน
เขาเปิดใช่ไหมเซ็นทรัลอยู่ตรงนู้นนะเขาเปิดอยู่นะ นู่นเขาเปิดอยู่
เปิดไฟเหรอ
นี่ก็ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ นี่ครับก็จะมืดๆหน่อยนะครับบรรยากาศ แต่ก็อยากให้พี่ เอฟ ซี เห็นนะครับว่ากรุงเทพนะตอนกลางคืนเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงนั่นเองนะครับผม ถ้าที่แบบ เดินมานี่ ไม่ขาดสายเลยนะครับ <laughs> เอาจริงเยอะมาก ช่วงขาขึ้นนะครับผมนะช่วงขาขึ้นแบบที่สุดที่สุดเลยครับผม ตอนนี้เราเลยมาถึง The Mercury นะครับผม Mercury นี่ครับ Skywalk Skywalk ใหม่นะครับ เป็น Skywalk ที่สุดว่าใหญ่นะแต่ว่าไม่ยาวเฉยๆนี่ครับสวยงามครับ เป็น Skywalk ที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่ Skywalk นะทุกคนยังเป็นแบบเป็นสวนจัดสวนนะครับผม ที่สวยเลยล่ะนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ชมข้างบนกันกลางคืนนะครับผม นี่ครับ โอ้โห สวยมาก สวยสุดๆเลย ว้าว นี่ครับ ขนาด <laughs> ขนาดสกายวอล์กนะครับผม ทำยังไงจะดึงดูดผู้คนมาถ่ายรูปนี่ทุกคน ทำแบบนี้นะครับผม เมืองไทยเขาเก่งเรื่องออกแบบด้วยนะครับผม นะครับ ขึ้นมานี่ก็เมื่อยหนึ่งนะเนี่ย นี่สวยงามทุกหน้าห้างเลย กรุงเทพมหานคร นี่ครับ สว่างไสวสวยงาม เต็มไปด้วยต้นไม้ แล้วก็ฝีมือการออกแบบอย่างยอดเยี่ยม ไม่ได้เป็นแค่ทางเชื่อม ไม่ได้เป็นแค่สกายวอล์กนะครับผมนะ ยังเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วย นี่ครับ โอ้โห สวยมาก นี่ครับ ทางเซ็นทรัล ชิดลมก็เปิดไฟนะครับ มีการปรับไฟด้วย นี่ครับ มีผู้คน เดินแบบไม่ขาดสายจริงๆ เอาล่ะครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้สุนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ อัปเดตกันยาวๆนะครับผมหลายคลิปหน่อยนะครับ ก็จะเป็นวันเดียวกันนะครับผมอยากให้ดูหลายๆที่หลายๆสถานการณ์นะครับผมทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ เอาละครับผมสวัสดีปีใหม่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า